สวัสดีนะครับ
ให้ข้า
วันนี้ EP ที่
นี่ฟ้ารุ่ง อเจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละ
ได้กำลังใจจาก FC เยอะมากนะครับวันนี้ทำงานต่อดีกว่า
มันจะมีอยู่สอง
No สน no care เดินหน้าเดินตรง เดินหน้าเดินตรงครับพี่น้อง เหนื่อยแน่แต่กระสู้
นี่ ฟ้ารุ่ง
เมื่อยแน่แต่กระสู้
อเจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละ อ่อนแอ ไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง ข้าก็ไม่เห็นอเจ้าจะเปลี่ยนตัวเองได้เหมือนกัน
พอเถิด พวกเจ้านี่กระไรกัน
ทำไมอ่ะ
เอาหนังสือพวกนี้ไปฝึกอ่าน ฝึกเขียนกลอนซะ ให้ใจเย็นลงบ้าง
งานยักษ์
แม่ละเหนื่อยใจจริงๆ
เมื่อรอบเดือนนี้ <laughs> ยาวเลย
อ่านกลอนหรือ คุณแม่
แสงสีเสียงเราก็
นี่ข้าก็มีรางวัลดัก
รอบนี้อลังการนะครับบอกได้ว่าเหมือน
ออมทรงออมนก มันยังจะเป็นผลประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์นะเจ้าคะ
เราทำเหมือนทีวีเข้าไปเรื่อยแล้วนะครับทุกคน production เรา
การ
เป็นทีวีไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวรอสตูเราเองเขาจะจัดเต็มมีของเป็นของตัวเอง
อ่านกลอนในเวลานี้ มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวลูกในตอนนี้
มีมองเป็นสื่อมองไปเรื่อยอะพี่น้อง
แต่จะมีประโยชน์กับตัวลูกในเวลาที่เจ้าต้องสืบต่อพ่ออยู่หัว
พอร่างกายยังได้โปรดักชั่นจัก ราคาตัวนี้ จุกเยอะมากวันนี้เดือนนี้ได้ว่า
เดี๋ยวเราจะมีรายการของตัวเองแล้วนะรายการ
ก้อน เดี๋ยวเองไปตามผู้เท้ากบให้มันนวดเส้นให้ข้าที
เรียลิตี้โชว์อะไรแบบ
ว้าว
ครับ
อันนี้สร้างมาใหม่หมดเลย
สร้างโดยตรง
เหมือนเส้นเอ็นตึงไปไฉน
ข้างหลังเขากำลังซ้อมกันอยู่ครับกำลังซ้อมละครกันอยู่
บ้างก็อาจ บ้างไม่เพราะพริ้ง
เกิดเป็นชายเหตุไปก็ปวี เกิดเป็นหญิงทำตัวน้อยก็ไม่
จงหาที่หาทางสายกลางเถิด นั้นดีเลิศของจิตพิสมัย อย่ารวมกันฉันพี่น้องเป็นยองใหญ่ ไม่ว่าใครก็ต่างมาบ้านมัน
เร็วนี้เราจะมีรายการของตัวเองนะครับ
โอ้บอส
รายการทีวีออนไลน์
บอส อะไรกำลังใจเข้ารัวๆเลย ปิ้น
ขอบคุณมาอะไรกันให้กำลังใจพวกอย่างนักเรียนนะครับ จั่วยาวถุงยาวอยู่ไหนปะ
อันนี้ของเจ้านี่
ศีรษะเอ็น
นี่
เอาว่าไหนกันเลยนี่ ถามว่า วันสองวันมานี้ก็รู้สึกว่า หนักหน่วงอยู่ ปัญหาต่างๆเข้ามาเนาะ
เล่น
ความเครียดความอะไรมันก็ กินสมองเราไปเยอะอยู่
พี่พร้อมไหมเสียงสาวอ่านก่อน
ก็เลย คิดว่า
เหมือนเส้นเอ็นตึงไป
เราเจอเรื่องราวหนักกว่านี้ยังผ่านมาได้เลย
ฉนัยขาด บ้างก็อาจหย่อนไปไม่พร้อมพลี
เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เกิดเป็นชายไกลๆก็ประวิง เกิดเป็นหญิงทำตัวน้อยก็ปลอดภัย
เมื่อวาน
จงหาที่หา
จงหา
งานที่
ทางหากลางอก
เมืองนอกเข้าเยอะมาก
นั้นตีเลิศของจิตพิสมัย หากรวมกันสองพี่น้องเป็นยอมใหญ่
งานเมืองนอกเข้าเยอะมาก
ไม่ว่าใครก็ไม่อาจมาฟาดฟัน
พี่ดอม เฟน ปักหมดแน่ปักหมดขายตัวแน่ ปักเองเลยอยู่นั้นเลยไม่ต้องมา
เป็นแค่แบบลมมรสุมใช่ไหม
ปักหมดปักหมด business
เอาเปรี้ยงเลย
FC เขาจะได้ซื้อตั๋วเนี่ยเขาถามซื้อตั๋วเยอะเลยนี่ ประสาทขึ้นมา2 มือประสาทขึ้น2 วันพี่น้อง
กูเกิลค่ะ
ประสาทคือสมอง2 มื
ระวังนะ โอเค
อย่ามประสาทขึ้นเนี่ยโจรบ่อยากได้อยากมีเลยพี่น้องบ่อยากได้ยังกับประสาทขึ้นนะ
พร้อมไหมเข็ม
เป็นอะไรไม่ได้เพราะว่า
อ่านนักดนตรีเป็นเสียง
ฟินขับจะเปิดแล้ว1
เข้าใจได้นะ
เมษายน
ขออีกรอบหนึ่งแล้วก็พี่หนุ่มพอคำว่าอะไร
มาฟาดฟัน คำสุดท้ายใช่ไหม
มาฟัด คำพี่อาร์มคำว่าพอน้องกรเขาจบพี่อาร์มดับไฟหมดเลยนะรวมถึงตัวจันก็ได้นะก็ได้นะก็ได้ไหม
1 เมษายน
ปิดไฟหมดเลยนะ
1เมษาเปิด
แล้วก็
บาร์โฮส
สาวขึ้น ก็ค่อยลุกขึ้นใหม่เป็นเสียง
คนจองโต๊ะมาเยอะมาก
ไม่
ผมรับเปิดจองเฉพาะโต๊ะ VIP
เอาโอเคเราอีกรอบนะหนึ่งสองสาม
เหมือนเส้นเอ็นตึงไปฉนัยขาด บ้างก็อาจหย่อนบ้างไม่พร้อมพลิ้ง
เดี๋ยวม่วงแก้เครียด
เกิดเป็นชายไกลๆก็ประวิง เกิดเป็นหญิงทำตัวน้อยก็ไม่ประวิง
จงหาที่หาทางหากลางอก
จงหาที่
นั้นตีเลิศของจิตพิสมัย
นั้น
หากรวมกันฉันพี่น้องเป็นยอมใหญ่ ไม่ว่าใครก็ไม่อาจมาฟาดฟัน
กำลังซ้อมพี่น้อง กำลังซ้อม ตอนนี้เป็นหนังสลับล่าง หนังสลับล่างพี่น้องอย่าลืมมาติดตามหนังหมดแรงด้วยละครเวที
ไฟดับเลยนะครับไฟดับทั้ง follow ทั้งไอ้นี่เนี่ยที่แล้วดนตรีขึ้นใช่ไหมดนตรีขึ้นก็ค่อยๆเปิดไฟขึ้นค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ ตึง ซาวมา
ประสาทขึ้นมา2 วัน ไปเมืองนอกก็ ไม่ได้มากวนสมอง
มาไฟไว้
กลับมากับน่ากวนสมองอยู่
อันนี้
ก็ได้ปวง
ไปตายตรงหน้าบ้าน
ก็ได้ปวงพี่น้องเอ้ย
งานสวนยางตรงนั้นเลย
ได้เจ้าค่ะ แม่ไล่ข้าไปตาย ข้ามาอ่านกลอนหน้าบ้านเลยลูก
เออก็ยังไปไฟลงงาน รูปถึงสวยถ่ายมานะ
โอ้ยเลิศค่ะ
ถ้าหันหัวลงทางนี้ได้ที่จะสวย
แกมองแก้เครียด
โอเค บึ้งบึ้งสาวมา ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเลย
โอ้
เจ้าหน่อยอันเอ้ยเจนนี่ได้มอเตอร์สดชื่นมาตอนนี้ เจนนี่ได้มอเตอร์สดชื่น
ตัวเองดูที่ตัวเอง
บินมาก
ฮะ
มันบินมาก บินมากพี่น้อง นอนที่นี่คืนหนึ่ง พี่เจนนี่อ่ะ ไปล้างมือก่อน อย่าลืมซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรจองตัว คอยปักหมดลิงก์ให้แล้วพี่น้อง
ฉันรอเธอส่ง
คอยปักหมดลิงก์ให้แล้ว พี่น้องกดซื้อบัตรเลย กดซื้อบัตรได้เลยนะครับ ให้อย่างรู้เอ้ยไม่อยู่ตรงหนองน้ำครับปกติ
วันเดียว
ฮะ สีหลังมือ
อย่างงามเลย
ขายบัตรลูกขายบัตรลูก
อันนี้
ขายมาอีกก็เห็นหน้าใกล้เกิน
สวัสดีครับ นี่ก็กำลังมาซ้อมนะครับอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าถึงข้างนอกมันหนาว
เอาฟังก่อน
มันหนาวเลยครับ หนาวอยู่เดี๋ยวมัน ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ครับตอนนี้นะครับผมจะถึง10,000 ใบแล้วนะครับผมซื้อเป็นกำลังใจให้เด้อครับตอนนี้ขนาดเมื่อวานซ้อมมาซื้อกับยังเก็บคิงครับผม
คือวางใส่
โอ้แบบบูฮักบูนักเลยครับปุ๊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 บ นะครับท่ามวยไทยนะครับได้เอามาใส่ท่าหนึ่งเป็นท่าที่ยากมาก ฤาษีบทยาพี่น้องไปกดค้นหาเป็นพี่น้องจะหูเรียกว่าท่ายากมากถ้าพลาดมาก็คือตุ้มเจ็บ
จริงเหรอ
จริงครับเพราะว่าขึ้นสูงมาก เหยียบเข่า
มันนี่คือสูงแบบว่าคือสูงกับบอลมามึง อีนี่บอนี่ว่าเสริม
เสริม
ข้างในบ่
นะครับ
สมพอมันโก่งความตายตัวนี้
มันจะได้แบบสบายไหมครับ ใช่จะตัวนี้ก็
พี่ดอกสูงไฟเราหรือเปล่า แน่บอลเหรอใครเขาไม่ได้ใช่อย่างนี้ ถ้าสูงอะไรมาเลย
ปกติสูง174 75
ก็สูงอยู่นะ
ว่ามันน่ากระจุก
เอาสองเท้าสิ เดี๋ยว
อันนี้คือ เดิม
ดูที่หูแต่ถ้าเธอส่งฉันนิดนึงอยู่
บอลสูงเท่าไหร่
172 173นี่แหละ
นั่นแหละเส้นเดียวสองเส้น โอ้ สนีเมตตา เกิดแก่ฉัน
เอาไปซ่องไป ได้ยัง
ผมกำลัง
เอาไปกันนะ
ถึงกู จะร้าย กูก็รักมีน้อย กว่าเขา แล้วเหตุใดเล่า เนี่ยบางเนี่ยมันจะไป
แล้วเหตุใดเล่า
ลองบอกเหตุ แล้วเหตุใดเล่า จึงเป็นตัวเรา
มัน เป็นแล้วเหตุใดเล่ามันบอก
เป็นเทียบแบบเล่า
เราควายถ้าเราแห้งมันอยู่ไกลไปเลย แล้วเหตุใดเล่า เหมือนอ้อนหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วเหตุใดล่ะใช่ไหม
แล้วเหตุใดเล่า
แล้วเหตุใดเล่า
จึงเป็น มันจะมีหมองเล่าแล้วก็หมองแพ้
ครับเอาไปก่อน
จึงเป็นตัวเรา ที่แพ้เสมอ ทุกอย่าง ทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอหันมาจ้องมอง
เลือดให้เราเห็นคือแบบ
และลองสน ใจ
บอสเหรอ
ว่าอะไรกันวะ
ถึงคิวสอบแล้วพี่น้อง ได้ยังจะบอกได้ยังครับร้องเพลงได้ยัง
แค่กังวลอยู่แต่เรื่องขาดไหมตอนนี้ของขาดไหม ครับครับ ได้ครับ
โทษนะ
ขออนุญาตนะครับบอส
เอาเลยเอาเลย อันนี้ปินมาอยู่นะครับ อันเดิมไหมเนี่ยเลื่อนขวาไหม
พอถือดีได้เลยครับ
จบเพลงลีโอเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะมันเป็น
ไม่เท้า
ของคนตาบอดเหรอ
มันเป็นพ็อปในโรงละครครับ
อ๋อ พี่น้องเอ้ยขอรับบทคนตาบอด ข่อยงงแห้งรอบนี้ เป็นคนตาบอดนะ อยู่ที่ร้องเพลงก่อนเหรอเรามาค่อยขึ้นมาใช่ไหม จะหมดได้ยัง ข่อยเป็นคนตาบอดยูรีเป็นคนหูหนวก บอกยูรีหูหนวก ไปอ่านฟินแลนด์ ตาบอด แต่ละบทแต่ละบาทข่อยก็ได้ อันนี้ตายังนี่ลูกไม่รู้
ตากุ้งยิงครับสวัสดีค่ะ
พี่น้องซื้อบัตรเด้อ
ทุกคนอย่าลืม
ทุกคนตั้งใจเป็นอย่างดีในการซักซ้อมนะครับพี่น้องกับละครเรื่องนี้ก่อนกับสลับรักนะครับ สลับร่างกันแบบสุดๆนะครับเรื่องนี้บอกเลย เดี๋ยวเอาเก้าอี้มากันไว้ตรงนี้ไม่ให้ FC มาเนาะ เอาเก้าอี้มาเรียงไว้ไม่ต้องเรียงไทย FC นี่เลย
ทุกคนคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันนะคะ
รับบทเป็นคนตาบอดเรื่องนี้อยากให้ทุกคนมาดู
หากได้คนอย่างท่าน มาเป็นพ่ออยู่หัวคนต่อ
สวัสดีจ้า ทำไมเรื่องนี้ค่อยเป็นคนตาบอดเขาก็เป็นคนตาบอด
เครียดข่อย เครียดขึ้นเนี่ย
ข่อยอยากให้
เริ่มนี่บอดเคยเป็นคนตาบอดครู
เป็นคนที่มองไม่เห็น
พี่หยก
ครับ
อ๋อ
อยู่ทางนี้ครับ
พี่บ่าวมันเล็กเกินไปอ่ะ
กำลังเรียงกำลัง
ดอก
ตอนฉันขึ้นน่ะมันทำดีๆนะ ตอนฉันซ้อมเนี่ยฉันจะซ้อมดูเลย
ผู้คนต่างก็อยากให้ท่าน
หน่อยๆนึงบท
เป็นพ่ออยู่
จำได้เยอะหรอเนี่ย
นะ
ตอนจบมันหลายอยู่ดิ
เ
มีคำราชาศัพท์อย่างดูเตรียมหมด
เพราะท่าน
ดี๋ยวจะแก้
เป็นคนดีกว่าเจ้าฟ้าสี
พี่กี้แล้วแก่ตะบอดเด้อแต่ละบทนี่ว้า
ทำไม
ท่าน
แล้วว่าไงพุ่งกว่าสิแตก
พี่น้อง
เจอข้าเถิด
ไม่ของคน ตาเบอร์ส
ท่านเป็นมาก
ไม่มัน
เจอข้าเถิด ข้าไม่อยากเป็นแค่บุตรสาวขุนนางเล็ก
<laughs> อินมาก
ๆข้าอยากเป็นสตรีที่มีอำนาจมากที่สุดในอโยธยา
ไม่ออกเลยลูกทำไมไม่ออกอ่ะ มันไกลไปปะ อ๋อมันมาดูดมันมาดูดมันมาดูด
ทำเพื่อข้าเถิด ข้าไม่อยากเป็นแค่บุตรสาวขุนนางเล็กๆอีกแล้ว ข้าอยากเป็นสตรี
เห็นไหม
ที่มีอำนาจมากที่สุดในอโยธยา ท่านทำเพื่อข้าได้หรือไม่
ซื้อบัตรพี่น้องซื้อบัตรเด้อ มีโชว์เยอะมาก ดูแต่เจนนี่ได้หมดถ้าช่วยก็คุ้มแล้ว ดูผับแต่ละอย่างของเราทำออกมาแบบ สมบทสมบาทพี่น้องนักแสดงรอยชีวิตมือนี่ พี่บ่าวมือถือเขาอยู่ไหน บัตรห้าเจนนี่โทรมา เออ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  ว่าเอาไว้นี่ล่ะเอาไว้เดี๋ยวโชว์อะไรใส่เจ้า เลิศ พ่อเย่เลิศกับเลิศปานนี่เลิศมาก ลูกไม่เย่เลิศ ลูกคุณพี่เลิศ สวัสดีครับสวัสดีครับ